สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนไปเที่ยวกันค่ะ สถานที่นะคะ ทุกคนดูสิคะโคตรโรแมนติก ทะเลของอันดามันเป็นทะเลที่สวยมากนะคะสำหรับเรา บรรยากาศแล้วก็ผู้คนอะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ เจอมากกว่าคนไทยอีกค่ะ และแบบโคตรจะโรแมนติก คือเข้าไปได้ยินเสียงคลื่นกับธรรมชาติโคตรจะรู้สึกฮิวใจไปเลยค่ะ และนี่นะคะคือชายหาดต่อมาค่ะ มีเครื่องบินลงมานะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะร้อน เราต้องจอดรถอยู่ข้างนอกเพื่อที่จะเดินเท้าเข้ามานะคะ แล้วก็มีบริการรถสามรถนะคะ รับจ้างแล้วเราก็ขึ้นมา ส่วนอันนี้เป็นที่แหลมพรหมเทพนะคะ สวยมากค่ะ นี่เรานะคะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตก เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า sunset โคตรจะรู้สึกโรแมนติกมากเลยค่ะ นี่ถ้าเกิดว่าแบบลองจินตนาการว่าเราไปยืนอยู่ตรงนั้นนะ ทุกคนสวยมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ มันอบอุ่นหัวใจสุดๆเลยอยู่ตรงนั้น เราดูตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้น ไม่ขึ้นค่ะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกจนแบบมันลับขอบฟ้าค่ะ แบบขึ้นไปกับอาจารย์นะ แล้วอาจารย์ก็แบบบรรยาย แล้วโคตรสวยอ่ะทุกคนเอามาฝากไว้แค่นี้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะเงียบปากสักครู่หนึ่งให้ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ
อ่ะเหลืออีกสักประมาณหนึ่งนาทีเธอเคยดูนะ มันจะไม่สวยขนาดเนี้ยอย่ามันเริ่มไม่สวยแล้ว
มันเริ่มมีสีดำข้างล่างใช่ไหมจ๊ะ
เออเออ ใช่ใช่มันเริ่มไม่สวย
โอเค ลูกตาปกติงั้นแสดงว่า
น้องเห็นไหมว่าสีมันมอดแล้ว
ใช่อาจารย์โอ้ว้าว
หมดแล้ว
เฮ้ยใช่
ก็ไม่ได้ชอบได้แบบเนี้ย
โอเค งั้นเรา และสถานที่ต่อมานะคะ ก็คืออควาเรียมภูเก็ตค่ะ เราชอบมากแบบชอบใต้ทะเลอะไรอย่างนี้ แล้วแบบโคตรฮิวใจรู้สึกดีมากๆอ่ะ อยากจะลงไปว่ายกับเขาด้วย รู้สึกว่าเขาโคตรเท่เลยอ่ะ เขาให้อาหารปลานะคะ แล้วปลาตัวใหญ่ๆล้อมรอบไปอย่างเงี้ย เขาเป็นชาวต่างชาตินะคะ เราเห็นไปแหละ เวลาถอด เขาข้างบนใช่ปะ เขาก็จะไปถอดเครื่องแต่งกายอยู่ตรงนั้นแหละ เราก็เลยเห็นพี่เขา เขาเป็นต่างชาติล่ะ อันนี้คือฉลามค่ะ แล้วอันนี้ก็คือน้องกระเบน น้องเสิร์ฟเก่งมากค่ะ แล้วแบบมันฮิวใจทุกคนดูนี่ อยากมีห้องเลยอ่ะ จะทำห้องเป็นห้องใต้ทะเลเลย แล้วทุกคนจะได้ดู เหมือนกับห้องที่นี่ที่ถ่ายคลิปบ่อยๆก็จะแบบ มันก็จะเหมือนกับว่าโทนแบบร็อกเกาหลีใช่ปะ แต่ว่าเนี่ยอยากจะได้ห้องแบบสีน้ำเงิน แล้วก็ทำเป็นใต้ทะเลอ่ะ มันฮิวใจได้ดีอ่ะ ชอบ แล้วนี่ก็คืออะไรคะ นางเงือกค่ะ ทุกคนดูนะ นอกจากความที่สวยงาม เขาสวยงามทั้งสรีระแล้วก็ดูความแข็งแรงอะทุกคน กว่าที่เขาจะมีหุ่นลีนอย่างเงี้ย แล้วว่ายน้ำดำน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องออกกำลังกายแล้วมันก็ต้องไปทั่วทั้งร่างกายอะ เห็นไหม คือถ้าบรรยายที่บ้านปุ๊บมันจะมีแบบ สิ่งธรรมชาติเข้ามาด้วย เช่นเสียงนกไก่เป็นต้นเนาะ ดูดิทุกคนนะคะ โคตรสวยอะ เขาโคตรแข็งแรงอะ คือแบบเราอยากเป็นนางเงือกนะ สมัยแบบเด็กน้อย สมัยที่มีละครแบบ ดังๆอยู่ของช่องสามน่ะ เราจะแบบโดนฝนไม่ได้ เท้าเปียกแล้วจะกลายเป็นนางเงือกค่ะ อันนี้ก็ปลา อันนี้ก็คือปลาเลย อันนี้คือน้อง เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่โลมา นี่คือน้องแพนกวินค่ะ น้องแพนกวิน และ นี่คือการพัก ก็ลองจินตนาการดูว่าคนไหนคือดิฉัน เราเล่นกันที่โรงแรม แต่เราเล่นแบบเบานะ คือมันเก็บเสียงได้ดีเลยแหละ เล่นอะไรไม่เล่นค่ะ เล่น ปลาเป็นปลาตาย <laughs> มันสนุกมากๆเลยนะคะ กับการที่อยู่กับเพื่อนอะ จากคนที่อยู่คนเดียวอะมาอยู่กับเพื่อนอะ ถามว่าอยู่คนเดียวได้ไหมก็ยืนยันว่าอยู่อยู่คนเดียวได้ แต่การที่มีเพื่อนพวกนี้เรารู้สึกโชคดีจังเลย มันจะดีกว่าถ้ามีอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือที่เรากินอยู่ทุกวีคเลย คือหม่าล่าอร่อยมาก และอันนี้ก็คือชีส ยึดจื้อสิบบาทเองอะค่ะ ทุกคนมาสุราษฎร์ธานีมามหาลัยเราได้นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ มีตลาดนัดที่ใหญ่มาก แล้วก็ของกินก็ อร่อยแบบจุกๆเลย ราคาถูกมากด้วยนะคะ สุราษฎร์ธานีอะมาได้นะคะ เราบอกเพื่อนว่าเราจะแบบดูดเสียงไม่ออก แต่ว่าจริงๆไม่จ้ะ ฉันจะใส่ลงไปเลย เพราะว่ามันจะเป็น memory ให้กันและกันไง ถ้าเกิดว่า เอ้ย วันหนึ่งกลัวคลิปวิดีโอนี้นี่ก็แค่ตั้งเป็นแบบ ให้คนที่เฉพาะมีลิงก์เท่านั้นจ้า แต่ว่าตอนนี้อาจจะโพสเป็นสาธารณะก่อน ทุกคนดูสวยมากขนาดไหนอ่ะ มันโคตรจะดีเลยอ่ะ เนี่ยอยากได้ห้องจริงๆนะ พูดจริงๆเลย ขึ้นมาเร็ว
ฉันจะหลับจะจะนอน
เอฟป้าหนูไม่ขึ้นมา
มันมันร้อนเลย
ไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่จะทำคือ ตุ๊กตา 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 <laughs> ขำตัวเองจังเลย <coughs> มันคือกระเบนนะทุกคน แล้วน้องเหมือนยิ้มให้เหมือนมันใส่เด็กเหล็กดัดฟันเลย อันนี้คืออควาเรียมนะคะ ก่อนที่จะมีโชว์นางเงือก ทุกคนดูดีตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ทุกคนดู มันว่ายได้อย่าง อย่างดีอะ ตัวมันใหญ่อะ แต่มันเหมือนกับปลาที่เราชอบกินเลยอะ เราก็เลยรู้สึกว่า เราก็เลยรู้สึกว่ามันจะจบคลิปแล้วเนี่ย บ๊ายบายนะคะ